สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอาหารการกินกันก่อนแล้วกันค่ะสำหรับคนที่กำลังต้องการลดน้ำหนักหรือลดความอ้วนแน่นอนล่ะอาหารที่เลือกกินถือเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและสำคัญมากๆเลยนะคะอาหารส่วนใหญ่ที่คนนึกถึงนั่นก็คือผักและผลไม้นั่นเองต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าผักและผลไม้ทุกชนิดจะสามารถกินได้เมื่อคุณอยากจะลดความอ้วนหรือลดน้ำหนักนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงเพราะถ้าเกิดกินเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่น้ำหนักจะไม่ลดเท่านั้นนะในทางกลับกันน้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นอาจจะยิ่งอ้วนมากขึ้นก็เป็นได้ดังนั้นในวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวเรามีคำแนะนำถ้าเกิดคุณอยากจะเลือกกินผักและผลไม้ในช่วงของการลดความอ้วนและการลดน้ำหนักคุณควรจะเลือกกินอย่างไรเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
ผลไม้เป็นหนึ่งในอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะนอกจากจะช่วยเติมเต็มมื้ออาหารทำให้เรารู้สึกอิ่มได้มากขึ้นแล้ว ยังมีรสชาติอร่อยถูกปากอีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครต้องการมีสุขภาพดี และปรับการกินอาหารเพื่อการลดน้ำหนัก แล้วก็การเลือกกินผลไม้ลดความอ้วนอย่างเหมาะสมก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียว ผลไม้นั้นอุดมไปด้วยน้ำและใยอาหารที่ช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นาน เนื่องจากร่างกายต้องใช้เวลาในการย่อยอาหารเพิ่มมากขึ้นอีกทั้งการกินผลไม้หรืออาหารที่มีใยอาหารมากเป็นประจำ ก็ยังช่วยลดระดับไขมันในเลือด เสริมการทำงานของอวัยวะภายใน และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังบางชนิด แต่อย่างไรก็ตามการกินผลไม้ลดความอ้วน ก็ควรต้องเลือกชนิดของผลไม้ที่กิน หรือกินในปริมาณที่เหมาะสมจึงจะให้ประโยชน์ที่แท้จริงค่ะ การเลือกกินผลไม้ที่อุดมไปด้วยกากใยอาหาร วิตามิน และมีน้ำตาลน้อยเพื่อช่วยทำให้อิ่มได้นานขึ้น และได้รับพลังงานที่เหมาะสม โดยตัวอย่างของผลไม้ลดความอ้วนที่เป็นมิตรต่อสุขภาพและการลดน้ำหนัก ก็เช่น แอปเปิล เป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ อุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด อย่างวิตามินซีและโพแทสเซียม รวมถึงยังมีใยอาหารสูง ช่วยให้ร่างกายย่อยอาหารได้ช้าลง รู้สึกอิ่มนานขึ้น และป้องกันการกินอาหารมากเกินไปค่ะการกินแอปเปิลเป็นประจำนั้นจะช่วยลดระดับไขมันในเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคมะเร็งบางชนิด อะโวคาโด ผลไม้ชนิดนี้อุดมไปด้วยโฟเลต โพแทสเซียม วิตามิน บี หก วิตามิน ซี วิตามิน อี และมีใยอาหารที่ช่วยทำให้ร่างกายขับของเสียได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะท้องผูก ลดระดับไขมันและไตรกลีเซอไรด์ในเลือด พร้อมช่วยทำให้ดวงตาและหัวใจทำงานได้อย่างแข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และความดันโลหิตสูงค่ะ ผลไม้ตระกูลแตง โดยเฉพาะแตงโม มีส่วนประกอบของน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก มีใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเบต้าแคโรทีน วิตามิน และไลโคปีนสูง แต่มีแคลอรี่ต่ำ ช่วยลดความหิวและความอยากอาหาร รวมถึงช่วยทำให้อิ่มได้นานขึ้น แต่ควรจะกินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากผลไม้ตระกูลนี้จะมีน้ำตาลอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ส้มนอกจากจะอุดมไปด้วยวิตามินซีและใยอาหารแล้ว ยังมีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และแมงกานีส อีกทั้งสารอาหารในส้มก็ยังช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานดีขึ้น เสริมสร้างคอลลาเจนและการดูดซึมธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกาย ทั้งนี้ควรจะกินส้มทดแทนการดื่มน้ำส้มเพียงอย่างเดียวเพื่อให้ได้รับใยอาหาร พร้อมกับสารอาหารอื่นๆ ทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นค่ะ ฝรั่งอุดมไปด้วยแคลเซียม วิตามิน เอ โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก และใยอาหารเป็นจำนวนมาก มีแคลอรี่ต่ำ ช่วยทำให้รู้สึกอิ่มได้มากขึ้น ปรับสมดุลการทำงานของระบบขับถ่าย ป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะท้องเสียหรือท้องผูก ซึ่งมีการวิจัยที่พบว่าการกินฝรั่งแบบปอกเปลือกนั้น จะช่วยลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด พร้อมทั้งช่วยเพิ่มปริมาณไขมันดีในร่างกายค่ะ เสาวรสเป็นผลไม้ลดความอ้วนอีกชนิดหนึ่งที่เราไม่ควรจะมองข้ามนะคะ เนื่องจากมีส่วนประกอบของคริปโตแซนติน แคโรทีน วิตามิน เอ วิตามิน ซี ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม โพแทสเซียม สารต้านอนุมูลอิสระ และใยอาหารจำนวนมากค่ะ สับปะรด เป็นผลไม้ที่อัดแน่นไปด้วยวิตามินซี วิตามิน เอ แคลเซียม โพแทสเซียม และมีน้ำเป็นส่วนประกอบจำนวนมาก ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งจากการศึกษาก็พบว่าสับปะรดมีสารที่ช่วยลดการดูดคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดีทีเดียว
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องของการดูแลสุขภาพ เราจะพาไปพบกับดรอรวรรณกิจชเวงกุลค่ะ ซึ่งคุณหมอจะมาให้คำแนะนำเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทำอย่างไรให้ร่างกายและจิตใจของเราแข็งแรง เราจะได้ปลอดภัยห่างไกลโรคสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องดูแลตัวเองนะคะ ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วง สาม คำถามกับดรอรวรรณค่ะ
มีคำถามเกี่ยวกับ enterovirus นะคะ enterovirus เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเป็นอันที่กำลัง มีมีเคสอยู่นะคะ ก็เลยมีผู้สนใจ enterovirus ก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัส แล้วก็ติดต่อในเด็กเล็กนะคะ ทางทางน้ำลายและสารที่คัดหลั่ง เช่นแผลหรือว่าผื่นตามผื่นที่ตัวที่น้องเป็นนะคะ จริงๆอีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่า hand foot mouth syndrome ก็คือเป็นที่ที่ hand ก็คือเป็นมือ foot ก็เป็นที่ขา แล้วก็เป็นที่ปาก ก็คือเด็กจะมาด้วยอาการมีไข้นะคะ แล้วก็อ่อนเพลียไม่ร่าเริงเหมือนเดิม แล้วก็มีเจ็บคอสัก สองสาม วัน หลังจากนั้นเนี่ยเราดูในปากจะมีแผลเกิดขึ้นเป็นจุดแดงขึ้น อาจจะอยู่ที่กระพุ้งแก้มที่ลิ้น หรือว่าที่เหงือกก็ได้ แล้วก็เจ็บคอค่ะ ก็จะเริ่มกินอะไรไม่ค่อยได้ หลังจากนั้นหลังจาก สองสาม วันนี้ก็จะเริ่มออกผื่น ก็เลยเรียกว่า hand foot mouth คือผื่นจะไปหมดทั้งตัว ทั้ง ทั้งฝ่ามือฝ่าเท้าด้วย ก็ผื่นเนี้ย ติดต่อได้นะคะ แล้วก็ ในผื่นเนี้ยจะไม่คันค่ะ แค่เป็นผื่นขึ้นมาเฉยๆ แต่บางผื่นจะเป็นตุ่มน้ำและแตกได้ ตรงตุ่มน้ำที่แตกเนี่ยมีเชื้อไวรัสอยู่ติดต่อได้ เพราะฉะนั้นช่วงเด็กมีผื่นเนี่ยก็ไม่ควรให้ไปลงน้ำ แล้วและเนื่องจากการติดต่อนี้ผ่านทางน้ำลาย ผ่านทางสารที่แผลที่น้ำเหล่านี้ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ช่วงนี้ก็ควรจะไม่ให้ลูกเนี่ยลงสระว่ายน้ำอย่างคนที่เป็นนะคะ เพราะว่าเชื้อเนี่ยอยู่ในน้ำได้เป็นเดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเราเป็นหายแล้วแต่เชื้อยังอยู่ในน้ำติดต่อสู่เด็กคนอื่นได้ เด็กโดยทั่วไปก็จะเป็นอาการคล้ายเป็นหวัด แล้วก็ผื่นหายก็จบนะคะ แล้วก็หลังจากเด็กผื่นหายแล้วก็ช่วงที่มีผื่นเนี่ยจะต้องกักตัวไม่ให้ไปโรงเรียนนะคะ สักสองอาทิตย์จนกระทั่งผื่นหายแล้วตุ่มน้ำแห้งสนิทหมดแล้วเนี่ยทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน แต่ให้ดีก็สองอาทิตย์ค่อยไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็ในบางรายนี่อาการหนักเพราะว่าภูมิไม่ดีเนี่ยไวรัสสามารถไปทำให้เกิดการอักเสบที่เยื่อหุ้มสมองทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบมีอาการทางนั้นได้ หรือว่าไปที่ไขสันหลัง ไปทำให้เป็นอัมพาตได้นะคะ อ่อนแรงของกล้ามเนื้อ หรือว่าไปที่หัวใจได้ทำให้มีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นแค่อาการหวัด ต้องอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้การประคับประคองที่ถูกต้อง แล้วก็จนพ้นช่วงวิกฤตแล้วเข้าสู่สภาพกลับมาปกติในที่สุดค่ะ โรคนี้ก็จะเป็นเรื่องของไวรัสที่ติดทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็จากอาหาร เพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คือการที่ไม่เข้าไปสู่ในที่แออัดในช่วงนี้ซึ่งมีการระบาด ไปจนถึงการหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ใส่หน้ากากนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่เกินสองขวบแล้วเนี่ยควรจะให้หัดใส่หน้ากากได้แล้วนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือ บ่อยๆทั้งทุกๆท่านเลยค่ะ เพราะเราอาจจะเป็นพาหะนำโรคให้กับคนอื่นได้ ถ้ามีอาการนี้ก็คือ รักษาตามอาการพักผ่อนเพียงให้เพียงพอนะคะ ก็ส่วนมากแล้วเนี่ยหายได้เอง แต่ถ้ามีอาการผิดปกติไปก็ควรไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ ไม่ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมากแต่ก็ต้องระวังค่ะ
นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประชุมทางไกลติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อม ด้านการแพทย์และสาธารณสุข กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ กรณีหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ และมีแนวโน้มเกินมาตรฐานไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้สั่งการให้สาธารณสุขทุกจังหวัด สถานพยาบาล เตรียมความพร้อมป้องกันตามมาตรการอย่างเคร่งครัด พร้อมย้ำ สี่ มาตรการประกอบด้วย สร้างความรู้ด้านสุขภาพ ติดตามสถานการณ์และประชาสัมพันธ์เชิงรุก เน้นสื่อสารแจ้งเตือนผ่านระบบดิจิทัล ลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง จัดทำห้องปลอดฝุ่นในสถานบริการและพื้นที่เสี่ยง และสนับสนุนมุ้งสู้ฝุ่น พิจารณาให้มีการ work from home การจัดบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข จัดทีมปฏิบัติการดูแลสุขภาพกลุ่มเสี่ยงในชุมชน และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ยกระดับศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข ตอบสนองให้ทันท่วงที เพื่อดูแลประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ สามสิบแปด ล้านคน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้ป่วยโรคหอบหืด ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงและเด็กเล็ก
กระทรวงสาธารณสุขก็เลย โฟกัสเน้นไป กลุ่มคน ที่เป็นกลุ่มเปราะบางพวกนี้เนี่ย ทั่วทั้ง ประเทศนะครับทั่วทั้งประเทศให้การดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งมีค่า พี เอ็ม สูงกว่า สามสิบเจ็ด จุดห้า คือ สามสิบเจ็ดจุดหก ขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบห้า เนี่ย ถือว่าเป็นลำดับที่สอง นะครับ การดำเนินการเราก็จะสื่อสารแจ้งเตือน วันละหนึ่งครั้ง และ ให้อสมอสส เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความรู้เชิงรุกกลุ่มเสี่ยง เปิดห้องปลอดฝุ่นสนับสนุนมุ้งสู้ฝุ่น
นางพิไลลักษณ์ อัคคไพบูลย์โอกดะ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุข กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กล่าวถึงสถานการณ์มะเร็งปากมดลูก เป็นมะเร็งที่พบมากอันดับ ห้า ของผู้หญิงทั่วโลก พบผู้ป่วยรายใหม่เฉลี่ยวันละ สิบห้า ราย หรือ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง รายต่อปี และเสียชีวิตเฉลี่ยวันละ หกสิบหก ราย หรือ สองพันสองร้อยสามสิบแปด รายต่อปี มะเร็งปากมดลูกป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน เอช พี วี และการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ที่ผ่านมาพบหญิงไทยเขินอายไม่กล้าเข้ารับการตรวจ จึงเพิ่มทางเลือกในการตรวจคัดกรองมะเร็งง่ายๆ ด้วยวิธี เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test ชุดเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง มีความแม่นยำสูงแบบแยก สิบสี่ สายพันธุ์เสี่ยงสูง สามารถรู้ผลได้รวดเร็ว ทำให้ป้องกันและรักษาได้ทันท่วงทีและยังเพิ่มโอกาสการตรวจคัดกรองมะเร็ง และลดเขินอาย ลดความกลัวเจ็บของผู้หญิงได้อีกด้วย
อันนี้คือสะดวกมากเลยค่ะ คล้ายๆกับเราตรวจ เอ ที เค ที่เราตรวจโควิดเนี่ยค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นใช้ไม้กั้นไม้สวอปเนี่ยค่ะเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเก็บตัวอย่างโดยที่เก็บจากปากช่องคลอดค่ะ แล้วเราก็จะเอาไม้สวอปเนี่ยค่ะ ใส่ลงในหลอดน้ำยา และนำน้ำยาเนี่ยค่ะ ไปตรวจในห้องปฏิบัติการ ซึ่งการเก็บตัวอย่างไม่จำเป็นต้องไปขึ้นขายอย่างค่ะ เราเก็บได้ด้วยตัวเราเอง หมายถึงถ้าเราเก็บตัวอย่างแล้วนำส่งห้องปฏิบัติการ อันนี้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของแต่ละโรงพยาบาลกำหนดไว้เท่าไหร่ แต่ถ้าในส่วนของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ก็กำหนดไว้ ห้า วันทำการที่เราได้รับตัวอย่าง ผลก็จะออกให้กับผู้รับบริการค่ะ ทีนี้ถามว่าระยะเวลาในการตรวจความถี่ถี่แค่ไหน ถ้าในกรณีที่ผลเป็น ลบคือตรวจไม่เจอ เอช พี วี ไม่เจอสารพันธุกรรมของตัว เอช พี วี เนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถทิ้งไว้อีก ห้า ปีเลย ค่อยมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่ผิดปกติก็ต้องไปตรวจกระบวนการอื่นๆต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มะเร็งปากมดลูกเหมือนจะลดความกังวลลงไป แต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับไม่ต้องกลัวเลย แต่เป็นเรียกว่าเฝ้าระวังสุขภาพตัวเองดีกว่าค่ะ ก็ฝากไว้ว่าให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่ Thank you.
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารรวมถึงเทรนด์ซึ่งกำลังเป็นที่น่าจับตามอง ติดตามไปด้วยกันในสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแถลงความพร้อมและชวนคนกรุงเทพลงทะเบียนบ้านนี้ไม่เทรวมลดขยะลดค่าธรรมเนียมผ่านทางแอปพลิเคชัน บี เค เค Waste Pay ระบบรองรับการจัดเก็บขยะจากประชาชนที่ร่วมคัดแยกขยะตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องค่าธรรมเนียมฉบับใหม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยขยะในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีประมาณวันละ หนึ่งหมื่น ตัน มาจากสองส่วนคือผู้ประกอบการรายใหญ่ซึ่งในสองปีที่ผ่านมาได้เข้าร่วมโครงการกว่า สี่ พันหกร้อย ราย ลดขยะได้แล้วร้อยละสิบ จากนี้ไปจะเน้นผู้ประกอบการรายย่อย รวมถึงประชาชนทั่วไป โดยตั้งเป้าลดขยะให้ได้อีก หนึ่งพัน ตันต่อวันโดยอัตราค่าธรรมเนียมขยะแบ่งเป็น สาม กลุ่มได้แก่ บ้านพักอาศัยทั่วไป ขยะไม่เกิน ยี่สิบ ลิตรต่อวัน หรือไม่เกิน สี่ กิโลกรัม หากไม่มีการแยกขยะ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หกสิบ บาท หากแยกขยะและลงทะเบียน จะจ่ายค่าธรรมเนียมเดือนละ ยี่สิบ บาทกลุ่มที่สอง ขยะเกิน ยี่สิบ ลิตรต่อวัน ไม่เกิน หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวัน หรือเกิน สี่ กิโลกรัม แต่ไม่เกิน สองร้อย กิโลกรัมต่อวัน จ่ายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อ ยี่สิบ ลิตร ค่าธรรมเนียม แปดพัน บาทต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ซึ่งกลุ่มที่สอง และกลุ่มที่สาม เมื่อคัดแยกและนำขยะไปใช้ประโยชน์ ส่งผลให้ขยะที่ทิ้งในกรุงเทพมหานคร นำไปกำจัดลดลง อัตราค่าธรรมเนียมในการจัดการขยะก็จะลดลงตามไปด้วย นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มอบหมายให้แพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ะมีนา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ดำเนินโครงการทุนอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ระยะที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสนับสนุนให้เยาวชนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษ เฉพาะกิจ ห้า จังหวัดชายแดนใต้ มีโอกาสศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา โดยจัดสรรทุนการศึกษา ปีการศึกษาละ ห้าร้อย ทุน ในสาขาวิชาชีพที่ขาดแคลน หก กลุ่มอาทิ แพทยศาสตร์ สัตวแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชศาสตร์ เกษตรศาสตร์ สังคมศาสตร์ และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เป็นต้นเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ชี้แจงว่าหมอพื้นบ้านต้องขึ้นทะเบียนตามกฎหมาย มีข้อกำหนดคุณสมบัติหลักได้แก่ อายุไม่น้อยกว่า สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ มีภูมิลำเนาในพื้นที่ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า สิบ ปี เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถส่งเสริมและดูแลสุขภาพประชาชนในท้องถิ่น ด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ตามวัฒนธรรมของชุมชนที่สืบทอดกันมาไม่น้อยกว่า สิบ ปี และเป็นที่นิยมยกย่องจากชุมชน ไม่เป็นบุคคลวิกลจริต และไม่เป็นโรคที่คณะกรรมการหมอพื้นบ้านประกาศกำหนด และไม่เคยต้องโทษจำคุก ปัจจุบันมีหมอพื้นบ้านจัดทำจดทะเบียนตามกฎหมาย สี่หมื่นแปดพันสามสิบหก รายและคัดกรองตรวจสอบผ่านตามเกณฑ์รับรอง สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็น หก สาขาความชำนาญได้แก่ หมอนวดพื้นบ้าน หมอยาสมุนไพร หมอรักษากระดูกหัก หมอตำแย หมอพิธีกรรม หมอรักพิษสัตว์กัดต่อย พร้อมย้ำการรักษาต้องคำนึงถึงความปลอดภัย เตือนประชาชนระวังกลุ่มคนแอบอ้างเป็นหมอพื้นบ้าน อาจก่ออันตรายต่อผู้ป่วยและเสียโอกาสการรักษา
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารสาระดีๆในเรื่องการดูแลสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ